แต่คุยกับ ชายอื่นผิดศีลธรรมไหมตามข่าวอยู่เหมือนกันก็ดูที่เขาไลฟ์อยู่เหมือนกันนะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ใช่ไหม เขาเก่งนะ เขาเก่งนะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อ่ะเป็นผู้ชายที่เก่งมากอายุยังน้อยอยู่เลย23 24แต่ว่าถือว่าเป็นคนคนหนึ่งที่เก่ง อันนี้ไม่พูดถึง อะไรนะ story เขาเบื้องหลังเขาอะไรหลายอย่างที่เขาสู้ชีวิตนะ เป็นเด็กคนหนึ่งที่เก่งมาก เก่งมากสร้างเนื้อสร้างตัวเร็ว นะ ทำงานเก่งอะไรเก่งประสบความสำเร็จเร็วอะนะแต่ก็แบบไม่น่ามาเจอเรื่องแบบนี้เนาะ ให้กำลังใจก็แล้วกันนะคะแล้วก็ ใดๆก็คือ แต่คิดว่าไม่น่าจะคุยกันได้แล้วมั้งเห็นเขาแต่ว่าเขาก็พูดดีนะเขาก็เป็นผู้ใหญ่นะเขาก็หมายถึงว่าก็ ถ้ามันแบบว่าชีวิตคู่มันไปด้วยกันไม่ได้เนาะก็มูฟแล้วก็มาอยู่ในฐานะที่เป็น พ่อของลูกแม่ของลูกไป ถ้ารู้สึกว่า ไม่ได้แบบซื่อสัตย์จริงใจกันแล้วก็แยกแต่ว่าก็ยังคงหน้าที่ความเป็นพ่อเป็นแม่นะหลายคู่ควรเป็นแบบนี้นะคะถ้าเราแบบมีลูกแล้วอย่างเงี้ยอย่างผู้ใหญ่ฟินแลนด์เขาก็มีลูก2 คนใช่ไหมลูกเขาก็น่ารัก เราก็มาอยู่ในฐานะที่เป็นพ่อแม่ของลูกก็รับผิดชอบไป ดูแลลูกไป แล้วก็ move กันต่างคนต่างไปทำหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คุยกันได้แต่ว่าคนเราอ่ะถ้ามันจะแยกทางกันก็ขอให้มันจบกันด้วยดีเนาะ คุยกันถ้ามันไปด้วยกันไม่ได้จริงๆแล้วเนี่ยปันใจให้คนอื่นไปแล้วอะไรไปแล้วก็ต้องพูดกันตรงๆขอโทษกันแล้วก็แยกทางกัน ออกจากชีวิตคู่มาใช้ชีวิตใครชีวิตมันใช่ไหม นะคะ ใช่ปะล่ะ แต่ว่า ถ้าเรื่องแบบว่าการแบบถ้าเรามีคู่ครองอยู่แล้วเนี่ยนะคะการที่เราไปแอบคุยกับใครต่อให้ไม่ต้องถึงขั้นว่าไปแบบ แอบมีอะไรกันในทางลึกซึ้งอะแม้แต่การแบบ คิดเขาคิดปันใจอะคุยหรือแอบคุยแอบคบอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะคะไม่ว่าใครทำไม่ใช่ว่าผู้หญิงทำผิดหรือผู้ชายทำผิดไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายหรือแม้แต่คู่ที่เป็น LGBT อะไรเงี้ยถ้าทำก็คือผิด การปันใจเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะคะไม่ว่าใครจะเป็นคนทำเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง ปันใจไม่ได้ยิ่งเราไม่ได้อยู่ในฐานะแค่เพิ่งคบหากันหรืออะไรกันต่อให้เพิ่งคบหากันก็ทำไม่ได้นะคะอันนี้ไม่พูดถึงว่าโอ้โหคบกันมานานแล้วมีลูกมีอะไรแล้ว สร้างบ้านแปลงเรือนกันแล้วอะไรแล้ว5 ปี 6 ปีแล้วเนี่ยมันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ตัวละครลับคนนั้นเป็นไผ มันไม่ได้ทำไม่ได้ทำได้ไงเล่า มันทำไม่ได้จะมาบอกว่าไม่ได้เป็นชู้ แค่มีคนคุยอย่างนี้มันไม่ได้นะ ไม่ได้พูดไม่ได้ค่ะต้องยอมรับไปเลยว่า ปันใจจริง อะไรจริง ใช่แต่เขาเก่งอยู่แล้วใช่ค่ะน้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขาเก่งเขาเป็นเด็กที่มีความสามารถ เขาเป็นเด็กที่มีความสามารถ ชื่นชมเขาและให้กำลังใจเขาดีกว่าเนาะแล้วดิฉันคิดว่าเขาเข้มแข็งเพราะเขาผ่านอะไรมาเยอะเขาดราม่าอะไรเขาต่อสู้นะเขาไม่เด็กที่สู้ชีวิตนะ ทำทุกอย่างด้วยตัวเองจนประสบความสำเร็จทุกคนนะปรารถนาที่จะมีครอบครัวที่อบอุ่นเนาะ โดยพื้นฐานคนนะมันไม่ได้ต้องการอะไรเยอะนะ นอกเหนือจากความสำเร็จเงินทองนะเหมือนที่เขาพูดไงว่าชีวิตมนุษย์อะนอกจากเงินทองอะ มนุษย์มันอยู่ได้ด้วยความรักและกำลังใจ แน่นอนชีวิตมันต้องขับเคลื่อนด้วยเงินด้วยทรัพย์สินด้วยอะไรต่างๆที่มันเป็นของภายนอกใช่ไหมทุกคนอยากประสบความสำเร็จมีบ้านมีรถมีเงินมีทองแต่มากกว่านั้นน่ะ ชีวิตมนุษย์มันอยู่ได้ด้วยความรัก ด้วย กำลังใจนะชีวิตมนุษย์ต่อให้มันมีทุกอย่างแต่มันขาดความรักและกำลังใจมันอยู่ไม่ได้นะ ใช่ไหมอ่ะคนเราอ่ะ ต่อให้แบบมีความสุขอยู่บนกองเงินกองทองแต่มันไม่มีความรักอ่ะไม่มีกำลังใจจากคนที่อยู่เคียงข้างอ่ะบางทีมันก็ นอยนะคนเราใช่ไหมอย่างที่ฉันออกมาพูดเรื่องพี่ไอซ์อ่ะ ใช่ไหม พี่ไอซ์อ่ะที่เขา โพสต์ story อ่ะมีคนมาว่าดิฉันนะว่าไปเกี่ยวยุ่งอะไรกับเขาเอ้ามึง การให้กำลังใจมันเป็นหน้าที่ของคนทุกคนในสังคม มึงไม่ต้องไปบอกว่ารู้จักเขาไม่รู้จักเขาหรอกแต่ในฐานะเพื่อนร่วมสังคมมันทุกคนสามารถแสดงความเห็นใจได้เห็นอกเห็นใจได้ ทุกคนสามารถ แสดงความเห็นอกเห็นใจต่อคนอื่นได้แม้เราจะไม่รู้จักเขา หลักซ้อนซ่อนเงื่อนนั่นแหละ มันก็เกิดขึ้นได้กับทุกคนค่ะอะไรใดๆอะไรใดๆมันเกิดขึ้นได้มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้แล้วก็เผื่อใจไว้ เราก็เผื่อใจไว้หน้าที่ของเราก็คือใช้ชีวิตให้มันดีที่สุด นะจัดการสิ่งที่มันจัดการได้อะไรที่จัดการไม่ได้ก็ปล่อยวางมัน คนเรามันจัดการไม่ได้ทุกเรื่องหรอกบางเรื่องมันก็อยู่เหนือบ่ากว่าแรงเราที่เราจะไปจัดการมันได้ อะไรที่เราจัดการได้เราก็จัดการมันให้ดีที่สุดอะไรที่จัดการไม่ได้ก็ปล่อยมันไป ให้มันเป็นไปตามกลไกของมัน <laughs> ตามกฎธรรมชาติของมันที่มันควรจะเป็น ใช่ไหม แต่อะไรที่เราจะจัดการยังจัดการได้และเราควรจัดการแล้วก็จัดการ มันไป ประคับประคองมันไปดูแลกันไปไงเหมือนชีวิตคู่นั่นแหละ เหมือนชีวิตคู่ไงเราก็ ประคับประคองมันให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้แต่พอวันหนึ่งถ้ามันถึงจุดหนึ่งที่มันไปด้วยกันไม่ได้อย่างเงี้ยมันจะฝืนไม่ได้หรอกใช่ไหม เพราะว่าชีวิตคู่มันเป็นเรื่องของคนสองคนใช่ไหมอย่างเรื่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อย่างเงี้ย ชีวิตคู่มันจะเป็นความพยายามของคนฝ่ายหนึ่งไม่ได้นะคะถ้าอีกคนฝ่ายหนึ่งเขาไม่พยายามอย่างเงี้ย หรือคนอีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่ได้แบบ เขาไม่ได้อะไรด้วยอ่ะไม่รู้จะพูดใช้คำว่าไงเนาะ เขาไม่ได้ช่วยด้วยเขาไม่ประคับประคองด้วยเงี้ยมันก็ไปไม่ได้อยู่ดีอ่ะจนถึงจุดจุดหนึ่ง ชีวิตคู่เป็นเรื่องที่ใครคนหนึ่งพยายามอยู่ฝ่ายเดียวไม่ได้ค่ะสุดท้ายมันไปไม่ได้หรอก มันไม่ได้ ชีวิตคู่มันต้องเป็นเรื่องของคนสองคนช่วยกัน ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามมากกว่าหรือพยายามอยู่ฝ่ายเดียวสุดท้ายมันก็ไปไม่ได้มันก็ถึงจุดที่แบบไม่ไหวแล้วต้องพูดสักที <laughs> ต้องพูดสักทีต้องเคลียร์สักทีใช่ไหม เหมือนดิฉันก็ฟังนะฟังไลฟ์จนจบเลยนะเรื่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์วันนี้ที่ฟังโอ้โหคนดูไลฟ์เขา200,000 กว่า คนดูไลฟ์เขา200,000 กว่า ใช่ค่ะศีลไม่เสมอกันก็ไปด้วยกันไม่ได้หรอก แต่มันไม่ใช่เรื่องผิดนะ มันไม่ใช่เรื่องผิดให้ระลึกไว้เสมอว่าวันหนึ่งการที่เราจะต้องมูฟหรือแยก ไปจากใครสักคนหนึ่งมันไม่ใช่เรื่องผิด นะทุกอย่างเกิดขึ้นกับเรามันให้อะไรบางอย่างเสมอ ถึงเราจะไม่ต้องมองแบบโลกสวยว่ามีคนชอบพูดนะว่าอะไรที่เกิดขึ้นกับเราดีเสมออันนี้ไม่อาจบางคนบอกดูโลกสวยไปบางอย่างมันก็ไม่ดีอะถ้าอย่างนั้นก็เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่เป็นมามองว่า อะไรก็ตามแต่ที่เกิดขึ้นกับเรา มันให้บางอย่างเสมอ หรือว่าให้เรื่องให้ดีไม่ดีก็ไม่รู้แต่มันให้มันต้องให้อะไรบ้างบางอย่างที่มันเกิดขึ้น ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราอ่ะมันให้อะไรกับเราบางอย่างเสมอ ลองมองให้ดี นะคะลองมองให้ดี มันต้องทิ้งอะไรให้เราบ้างแหละ สอนเรา มันสอนเรามันอะไร พอบอกไม่ได้นอกใจแค่คุยไม่ได้ค่ะ ไม่ได้การที่เราแบบมีสามีมีลูกมีสามี ต่อให้ไม่ได้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งนะแต่การที่เราแบบไปคุย หยอกล้อกับคนอื่นอย่างเงี้ยในเชิงชู้สาวมันก็คือนอกใจ มันไม่ได้เลยนะคนมีครอบครัวแล้วเนี่ยคุณจะคุยกับใครคุยกับเพื่อนคุยในฐานะเพื่อนได้คุยในฐานะลูกน้องคนร่วมงานได้แต่ถ้าคุยกันในเชิงชู้สาวหยอกล้อกันยังไงก็ไม่ได้ค่ะไม่เหมาะสมใจเขาใจเรานะเอาละถ้าสมมติแบบผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทำบ้างอะ เอาเหมือนอย่างที่เขาพูดอะถ้าสมมติว่าเรื่องเนี้ยกลับตาลปัตรกัน นะคะไม่ใช่คุณพอทำอย่างเงี้ย เป็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แกทำอย่างเงี้ยอะถ้าสมมติฝ่ายชายทำไม่โดนเหยียบจมดินเลยเหรอมันที่แกพูดอะก็ถูกของแกนะ มันก็ต้องแบบใจเขาใจเรา เราคิดว่าถ้าเป็นฝ่ายชายอะถ้าเป็นสามีเราทำแบบเนี้ย เวลาเราทำอะไรนะสามีภรรยานะให้ระลึกไว้ว่าถ้าเป็นอีกฝ่ายหนึ่งทำบ้างแบบเนี้ยแบบที่เราทำเนี่ยเราจะรับได้ไหมถ้าเรารับไม่ได้อย่าทำ เราก็ต้องไม่ทำเพราะเราจะรู้สึกว่าถ้าเป็น ฝ่ายนู้นทำเราก็รับไม่ได้เหมือนกัน ได้เหรอยอมรับได้เหรอ มันไม่มีหรอกคุยแล้วไม่มีอะไร ไม่มีทางไม่มีทางโนค่ะจากประสบการณ์การบวชมา18 ปีแป๊บหนึ่งนะคะที่ชาร์จแป๊บหนึ่ง